เฮ้ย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 นี่มันประเทศไทยนะเว้ย ไม่ใช่กะ ราคาถูก ไม่ใช่สินค้าเลหลัง ที่จะเอามามัดรวมขายเป็นพวงอย่างกับมะม่วง
ว่าในการเลือกตั้งทั่วไปหลังจากการยุบสภาเนี่ย ประชาชนจะมีบัตรทั้งสิ้น 4 ใบ ใบที่ 1 เลือกสสเขต ใบที่ 2 เลือกสสบัญชีรายชื่อ ใบที่ 3 เป็นการลงประชามติ เรื่องรัฐธรรมนูญโดยมี2คำถาม แล้วใบสุดท้าย เป็นใบที่ 4 ประชาชนต้องวินิจฉัย ว่าประชาชนจะให้ยกเลิก MOU กับกัมพูชาหรือไม่
การเอาทุกอย่างมามัดรวมไว้ในวันเดียว มีแต่จะสร้างความสับสนวุ่นวายให้กับประชาชน ข้อแรกการเลือกตั้งสส โอเคว่ามันจำเป็นนั่นแหละในระบอบประชาธิปไตย แต่ก็ต้องเตือนเอาไว้นะนักการเมืองทั้งหลายว่า สงครามกับกัมพูชาที่ผ่านมา ได้พิสูจน์ให้พวกเราคนไทยเห็นแล้วว่า เราสามารถรักษาประเทศเอาไว้ได้ ยืนหยัดสู้กับกัมพูชาได้ ใช้แค่คนไทย ใช้แค่กองทัพไทย ใช้แค่สถาบัน สามส่วนนี้เท่านั้นร่วมกันปกป้องประเทศ ส่วนพวกคุณนักการเมืองนะไม่ได้ทำหาอะไร เพราะฉะนั้นอย่ามาเจอถึงขั้นกำหนดวันเลือกตั้งอย่างนี้อย่างนั้นยังกับพวกคุณมันสำคัญนักหนา ไอ้ห่าพวกมึงเป็นสิ่งสุดท้ายที่ประเทศไทยจะต้องการ เพราะฉะนั้นอย่าสำคัญตัวเองผิด ข้อ 2 การแก้รัฐธรรมนูญ เคยกล้าถามประชาชนตรงๆไหมว่าคนไทยเขาอยากแก้หรือเปล่า การแก้รัฐธรรมนูญมันสำคัญนะ มันยังมีปัญหาต่างๆ นานาที่จะต้องแก้จุกจิกมากมาย ประชาชนคนไทยควรจะได้รับรู้ในวงกว้างไหม ควรจะมาตีแผ่ควรจะมาพูดกันทั้งสังคมเลยไหม ทำไมจะต้องเอามามัดรวม แล้วก็ยัดเข้าไปในวันเดียวกัน หรือว่าพวกท่านกลัวไม่ได้แก้ เพราะถ้าตั้งขึ้นมาเพียงหนึ่งวันแล้วให้ประชาชนไปนะประชาชนเขาจะไม่ไป พวกท่านก็จะไม่ได้แก้ และนี่แหละคือเหตุผลในการเอารัฐธรรมนูญมายัดใส่สสบังคับคนไทยให้ต้องไปโหวต ไอ้หัวหมอ ข้อ 3 ยกเลิก MOU ไอ้ห่าก่อนหน้านี้ตอนเป็นฝ่ายค้านด่ารัฐบาลเก่งชิบหาย บอกว่ายังไงกูก็ต้องยกเลิก MOU 43 MOU 44 ต้องยกเลิกทันที ตอนนี้เป็นไงพรรคส้มยกมือให้ได้เป็นรัฐบาลสมใจกลับกลายเป็นไม่กล้าเซ็น กลับกลายเป็นจะทำประชามติ มันทำให้พวกเราสงสัยว่าที่ท่านไม่กล้าเซ็นน่ะ มันเป็นเพราะท่านและพรรคพวกของท่านน่ะพากันโกงประเทศ เอาเงินไปซ่อนไว้ในกัมพูชา ถ้ายกเลิก MOU ไปไอ้ฮุนเซนมันก็จะยึดเงินพวกท่าน นี่ใช่ไหมไอ้รัฐบาลใหม่มันถึงไม่มีใครกล้าแตะ MOU ข้อ 4 ข้อสุดท้ายแถมให้ ไม่ต้องมาอ้างนะว่าประหยัดงบประมาณต่างๆนานาถึงเอามารวมกันในวันเดียว ต้องบอกเลยว่าถ้าตัดงบประมาณสวัสดิการฟุ้งเฟ้อต่างๆ นานาที่ประเทศจะต้องเอาไปบำเรอ ท่านสสท่านสวท่านรัฐมนตรีทั้งหลาย ในสภาน่ะ เฉพาะค่าอาหารพวกมึงนี่สามารถทำประชามติได้อีก 4 รอบ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาอ้างว่าประหยัดงบประมาณ ประเทศไทยไม่ได้ยากจน ประเทศไทยไม่ได้อนาถา อย่ามาทำเป็นข้ออ้าง หาทางทำลายรัฐธรรมนูญ หาทางไม่ยกเลิก MOU 43 เพื่อช่วยฮุนเซน ไอ้ห่าอ้าปากมาพวกกูก็เห็นลิ้นไก่พวกมึงแล้วไอ้นักการเมืองทั้งหลาย